ซี่โครงหมูตุ๋นนะครับเห็ดหอม นะครับ นี่ก็ร้านน้องแม็กอิ่มอร่อยเองนะครับ นะครับอ่าสปอนเซอร์สนับสนุนในครั้งนี้นะครับ
तुझे लगे तू है काफी famous, ideal influencer, नई नई तितली तू
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขูทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบพ้อกับหนุ่มเมืองเกินร้อยเช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้ก็มีอ่าน้องมาด้วยนะอ่ามีมีหลานครับอ่าหลานชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยครับอ่าแนะนำ
เด็กชายดินชายยันท่าจีนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะใหม่ครับ
เด็กชายดินชายยันท่าจีนครับ
โอ้โหนะครับชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อแม็กนัมครับ
ชื่อแม็กนัม
ร้าน ร้านน้องแม็กอิ่มอร่อยครับ
โอ้มีร้านตัวเองด้วยเหรอ อยู่ชั้นปอะไรแล้ว
ปสองครับสองทับหก้ครับ
โอ โอ้สองทับหก อยู่อยู่โรงเรียนอะไร
อนุบาลตราดครับ
อนุบาลตราดแล้วร้านน้องแม็กอิ่มอร่อยมีเมนูอาหารอะไรบ้างอ่ะ
มีเยอะเลย
ทำอะไรบ้าง
มีเยอะเลยครับ
มีเยอะ มีเยอะหลายอย่างเลย
ใช่ครับ
อย่างเช่นอะไรที่แม็กนัมชอบครับ ที่ชอบรับประทานที่ชอบกิน
ไข่ครับ
ไข่ไข่ไข่อะไรไข่พะโล้ใช่ไหม
ไข่ทอดครับ
โอ้ไข่ทอดไข่เจียวอร่อยมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าว อ่าเชิญท่านผู้ชมมาอุดหนุนร้านได้ไหม
ได้ครับ
อ้าวลองพูดสิ ลองพูดดิ
พูดอะไรอ่ะ
พูด <laughs> ไม่เป็นไรโปรโมทร้านอ่าเดี๋ยว อ่าในปู่เอเดี๋ยวปู่เอบอกให้นานร้านน้องแม็กอิ่มอร่อยนะครับก็นะครับเป็นร้านที่อาหารรสชาติดีนะครับที่อยู่ที่ เมืองตราดนะครับตำบลหนองเสม็ด นะครับสำหรับท่านใดที่นะครับยังไม่มีเมนูอาหารนะครับเปิดทุกวันนะครับอ่าเปิดทุกวัน เบอร์โทรเบอร์โทรอะไรครับเบอร์โทรครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก สี่ สาม หก สาม ศูนย์ สองนะครับ นะครับ มีหลายเมนูนะครับไม่ว่าจะเป็นนะ จัดประชุมหรือว่านะครับมาท่านมาเที่ยวจังหวัดตราดแล้วมีคณะเดินทางมามาพักในโรงแรมที่จังหวัดตราดนะครับก็สามารถสั่งนะครับร้านน้องแม็กอิ่มอร่อยได้นะครับ นะครับส่งถึงที่นะครับส่งถึงที่นะครับโอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเมนูนะครับสองเมนูนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับไก่ต้มน้ำปลานะครับของเมืองตราดของขึ้นชื่อนะครับนี่ครับน่าอร่อยมากนะครับใช่ไหมแม็กนัม
ใช่ครับ
แม็กนัมชอบไหม
ชอบครับ
โอ้น่าอร่อยมากเนาะโอ้โหนี่ครับเนื้อนุ่มนะครับตรงนี้นะครับ รับประทานแล้วจะติดใจนะครับ มีน้ำจิ้มอร่อยด้วยนะครับ นี่มีน้ำซุปด้วยนะครับน้ำซุปโอ้โหเข้มข้น
เพื่อให้ไก่นุ่ม
นะครับนะครับ นะครับนี่เพื่อให้ไก่นุ่มนะครับอันนี้ก็นะครับ ซี่โครงหมูตุ๋นนะครับเห็ดหอม นะครับ นี่ก็ร้านน้องแม็กอิ่มอร่อยเองนะครับ นะครับ สปอนเซอร์สนับสนุนในครั้งนี้นะครับ <laughs> เออโอเคนะครับนี่นะครับ น่ารับประทานมากครับ นี่นะครับ เออครับนะผมชิมนะครับนี่
हो जा जरा दूर रे।
แซ่บเลยครับเนี่ยโอ้น่าแซ่บดีครับเนี่ยกับกับแก้มชั้นดีเลยครับนี่ครับ อืม เยี่ยมครับโอ้โหแซ่บอีหลีครับ สุดยอดครับอืม
ना बना बातें,
ลองไก่ต้มน้ำปลานะ ครับ
चल हवा आने दे।
สักชิ้นนะครับอือหือเนื้อนุ่ม
मेरा दुखने लगा है ये तेरी बातें सुन के, मुझे लगे बातें तेरी,
จริงๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับพ่อพี่น้องครับ
ना चाहे तू बरस, हो जा जरा
อร่อยครับ
रे।
อืม
Blah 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 blah, मुझे लगे बातें तेरी,
นะครับโอ้โหลองลองชิมก่อนนะครับอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ
हो जा जरा दूर रे।
อืม
Blah blah blah
เนื้อนุ่มจริงๆครับ
तुझे लगे तू है काफी फेमस, आइडियल
เอาแบบ ไก่ต้มปลานี่นะครับอยู่หนองเสม็ดนะครับ
बाहर निकली
ท่านใดที่ผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้
चल चल हवा
นะครับแล้วก็พร้อมผลไม้ด้วยนะครับวันนี้นะครับผลไม้มีนะครับ
लगा है
อ่านะครับ
तेरी बातें सुन
มีเงาะกับมังคุดนะครับช่วงนี้ก็เป็นหน้าผลไม้นะ นะครับนี้วันนี้มาจากเขาสมิงนะ นะครับ
Blah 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 blah, मुझे लगे बातें तेरी।
วันนี้มาเชียร์บอลด้วยนะครับวันนี้มาเชียร์บอลที่ร้านน้องแม็กอิ่มอร่อย
जरा दूर रे।
อืม
Blah blah blah.
ไทยกับเติร์กเมนิสถานนะครับไทยอยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดส่วนเติร์กเมนิสถานนั้น อยู่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ตอนนี้ก็สกอร์ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ นะครับ ครึ่งหลังแล้วนะครับอ่านะครับ นะครับมามาอ้าวอีกนะครับท่านท่านใดยังไม่มีเมนูอาหารเย็นนะครับนะครับขอแนะนำเมนูไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็ซี่โครงหมูตุ๋นเห็ดหอมนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมนะขอตัวก่อนนะครับเชียร์บอลนะครับแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับ นะครับ See you again tomorrow สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแม็กนัมสวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีครับ
อ่าโอเคกูดเยี่ยมอ่าครับผม
ना बना बातें, चल चल हवा।